ถ้าอยากดูดวงต้องดูช่องไหนดี นางไม้ไพ่ยิปซีช่องนี้ดูดีใช้ได้ สนุกเฮฮาสาระผ่อนคลาย ดูได้ทุกเพศทุกวัย ดูดวงเพลิดเพลินใจ นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี
จอจอจอบลาบลาบลาช่วงที่ไม่ได้เจอกันนะคะเขารู้สึกอย่างไรนะคะ และเขาจะทำอย่างไรต่อนี่คือหัวข้อหรือ topic ของเรานะคะ ในวันนี้ในค่ำคืนนี้นะคะ เป็น pick deck ค่ะ deck 1 deck 2 deck 3เลือก deck ได้เลยจ้า จอจอจอบลาบลาบลามาพบกับ deck ที่1นะจ๊ะ ในหัวข้อที่ว่า ช่วงที่ไม่ได้เจอกันเนี่ยนะเขาคิดนะ และรู้สึกอย่างไรกับเรานะ แล้วเขาจะทำอย่างไรต่อไปนะจ๊ะ มาดูกันดูกัน นะจ๊ะ ดูกันดูกันนะจ๊ะ <laughs> แม่หมออารมณ์ดี เป็นคนอารมณ์ดีถ้าไม่ป่วยนะโหถ้าป่วยก็หน้ายิ้มไม่ออกเลย ถ้าไม่ป่วยโอ้ยอารมณ์ดี นะ Nine of Wands เลย Seven of Swords สองใบนี้อย่างรุนแรงเลยนะคะเขาคิดแล้วรู้สึกอย่างไรเขาคิดไม่ออกเขาสงสัยเราไปหมดเลยใช่สงสัยในตัวเรานะคะแล้วก็ Two of Cups นะคะ Ace of Wands Five of Wands 5ไม้8ไม้5ไม้9ไม้7ดาบ ตอนที่ไม่ได้เจอกันเขารู้สึกอย่างไรก็เขาก็ยังรักเราอยู่นั่นแหละนะแล้วเขาก็สงสัยว่าเราเนี่ย ยังไง เนี่ยไม่ได้เจอกันเนี่ยเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรเขาสงสัยในตัวเราเขาคิดและวุ่นวายในหัวใจเขามากๆเขาอยากรู้เรื่องราวรู้ทุกสิ่งที่เป็นไปเกี่ยวกับเรานะคะเขาอยากรู้ว่าเรายังรักเขาอยู่ไหมแต่เขาอะยังรักเราอยู่นะคะเขารู้สึกวุ่นวายหัวใจค่ะแล้วก็สงสัยในตัวเราว่าเอ๊ะยังไงเนี่ย ไม่ได้เจอกันเนี่ย ไปแอบทำอะไรลับหลังหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะโอ้เขาคิดอย่างนี้จริงๆเนาะดูหน้าไพ่ก็รู้ นะตัวเจ็ดดาบนะเขามีความสงสัยกับเรานะคะและห้าดาบห้าไม้เนี่ยมีความคิดวุ่นวายหัวใจ นะจ๊ะ ว่าเราอะยังรักเขาเหมือนเดิมหรือเปล่าที่ไม่ได้เจอกันเนี่ยยังรักกันอยู่ไหม นะคะแต่เขายังรักเราอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ มาดู มีอะไรอีก Temperance นะคะเขาอยากจะ มาหาเรา แต่ว่า ก็เลือกที่จะเงียบนิ่งเพราะว่ามาไม่ได้ สี่ดาบ The Magician เขามีความหวังนะคะ Ten of Cups แล้วก็ The Hangman The Magician แล้วก็ Ten of Cups เขามีความหวังเขามีความฝันที่อยากจะมา take action กับเราให้เป็น เป็นรูปเป็นร่างให้เป็นแบบเขาเรียกอะไรชัดเจนนะคะแต่เขาทำไม่ได้เป็น The Hangman มันทำไม่ได้ นะ เขาทำไม่ได้เพราะสิ่งที่เขาทำได้คือนิ่งคือสถานการณ์ของเขาเนี่ย มัน take action กับเราไม่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็น ปัญหาใดๆก็แล้วแต่ของเขาอะนะคะก็คือตอนนี้ตอบคำถามตาม topic ว่า ไม่ได้เจอกันนะเขาคิดอย่างไรคิดกระวนกระวายหัวใจคิดหนักมากเครียดมากอยากรู้เรื่องราวของเราค่ะว่าเรายังรักเขาอยู่ไหมเรายังมีความรู้สึกอย่างไรกับเขาเขาเนี่ยค่ะอยากมีความรักมีความรู้สึกกับเราอยู่นะคะคิดถึงเรามากๆอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อยากจะไปหานะคะอยากจะแบบทำให้มันชัดเจนและดีขึ้นกว่านี้แต่สถานการณ์ของเขาตอนนี้ยังทำไม่ได้นั่นเองนะคะนี่แหละที่ไม่เจอกับเราเขาก็คิดอย่างนี้แหละนะจ๊ะทีนี้มาดูฟังใจ ในใจเขานะคะเมื่อไม่ได้เจอเรานะคะในใจเขาเป็นอย่างไรนะมาฟังใจเขากัน ขอสับให้ละเอียดอีกนิดนึงนะคะ นะจ๊ะ อ่ะ มาดูกัน ว้าวคุณเผด็จเกิลยังไหว คุณยังอยู่ในใจเขาตลอดเสมอมานะคะวัดใจ ยิ้มสู้แล้วก็บุษบา แล้วสิ่งที่เขา คิดในใจตอนนี้ก็คือคุณเองคุณก็เป็นคนที่ แบบคล้ายๆกับว่าจิตใจแข็งแกร่งเป็นคนที่แข็งแกร่งเป็นคนดีคนหนึ่งซึ่งสามารถที่จะรอเราได้เขาอ่ะ ในใจของเขาเนี่ยคือยังไหวอยู่ยังมีความคิดถึงเราอยู่มากๆยอมแบบยอมมากเลยคนเนี้ยยอมที่สุดเลยว่าคือรักเรานั่นแหละแต่เขาเองอ่ะมันมีปัญหาหลายอย่างนะคะก็เลยเฝ้าแต่ รักและคิดถึงเราอยู่คนเดียวเงียบๆเท่านั้นเองเขาไม่สามารถ take action อะไรได้ในตอนนี้นะ ในใจของเขานะคะฟังใจแล้วเขาก็ยังรักและคิดถึงเราอยู่นะจ๊ะมาดูไพ่โชคชะตานะว่าความในใจเขามีอะไรอีกนะคะเกี่ยวกับเรานะคะ สับนานหน่อยเพื่อความชัวร์นะจ๊ะ แต่บางทีก็นานเกิน <laughs> คนก็รอไปเถอะไงมาสับอยู่นั่นแหละ <laughs> ไปต่อกันนะ โอ้เขาก็ยังอยากไปต่อกับเรานะ ความสุขความสมหวังเนี่ยเขาอยากมีความหวัง แล้วก็มีความสุขมีความสมหวังกับเรานะคะ แต่ว่าก็ยากจังนะ คุณมีค่ามากมายเนี่ยคุณมีค่าสำหรับเขาเสมอยังคิดถึงอยู่มากมาย คุณคะเขายังรักและคิดถึงคุณอยู่มากมายเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะแต่ว่าเขายังไม่สามารถ take action ได้มันก็เลยแบบไม่ได้เจอกันอย่างเงี้ยยังรักและคิดถึงคุณอยู่นะจ๊ะสบายใจได้นะคะ เอามาดูไพ่ Oracle นะคะ จะบอก อะไร ในความสัมพันธ์นี้นะ ไพ่ Oracle จะบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะ ไพ่ Oracle จะบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้ Increase หมายถึงว่าความรักของเขาที่มีต่อเรานะคะ ไม่เคยลดน้อยลงเลยนะคะ มีแต่เพิ่มขึ้นคิดถึงมากขึ้นรักมากขึ้นนะคะ Family Friends and Close this นะคะ เขาอยากจะ take action กับเราไปถึงขั้นแบบว่าเป็นทั้ง Family เป็นทั้งเพื่อนนะคะ เป็นทั้ง ความ <coughs> คนที่มีความห่วงหาอาทรต่อกันนะคะ The Loving Man เขารักคุณอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้เขาจำเป็นจะต้องปล่อยไปก่อนในเรื่องราวของที่ยัง take action ไม่ได้นะคะ Your higher self your higher self ก็คือเขาก็รู้อยู่ว่าคุณแข็งแกร่งนะคะ มีจิตใจที่แข็งแกร่ง เข้มแข็งสามารถรอเขาได้นั่นเองนะจ๊ะ ตอนนี้มาดูไพ่ thinking นะคะว่า เขาคิดอะไรอยู่เนี่ยกับการที่ไม่ได้เจอกันเลยเนี่ยนะเขาคิดอะไรอยู่นะจ๊ะด้วยไพ่ thinking นะจ๊ะ มาดูสิ thinking จะมาบอกว่าเขาคิดอะไรอยู่เนี่ยที่ยังไม่ได้เจอกันเนี่ย นะ ถึงตัวห่างกันแต่ใจเราใกล้กันเสมอโอ้เขายังรักเราอยู่นะจ๊ะเปลี่ยนจากคู่กรรมมาเป็นคู่แท้ได้ไหมนะ ฉันจะฝันถึงเธอเนาะนะคะเขามีคนอื่นอยู่ไหมนะนอกจากเราเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วเขามีความสงสัยเกี่ยวกับเรากับการที่ไม่ได้เจอกันนานๆเนี่ยเขาแบบมีความสงสัยว่าเราอ่ะมีคนอื่นอยู่ไหมอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ ถ้าเกิดเขาบอกเราได้นะคะ เขาบอกเราได้เขาถามเราหรือว่าเขาคุยอะไรกับเราได้นะคะด้วยไพ่คุณนุ่นนะเขาอยากจะบอกหรือถามหรือ คุยอะไรกับเรานะ Move on อย่าโกหกฉันนะเธอฉันน่ารักเธอนะแต่ฉันไม่ได้แสดงออกฉันแสดงออกไม่เป็นฉันแอบชอบแอบรักเธอมานานแล้วฉันรักเธอนะคะรักเดียวใจเดียวด้วยนะคะในสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือ ในใจของเขานะคะมีแต่คุณเพียงคนเดียวเท่านั้นไม่มีใครอีก อื่นอีกเลยแต่ว่าเขาสงสัยว่าคุณมีคนอื่นอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะก็จบไปนะคะสำหรับเด็กที่หนึ่งจอจอจอบลาบลาบลา จอจอจอบลาบลาบลานะคะมาพบกับเด็กที่สองนะคะในหัวเราะในหัวเราะ <laughs> ในหัวเราะในหัวข้อที่ว่า เนี่ยไม่ได้เจอกันเนี่ยในขณะที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ยนะเขานะคิดและรู้สึกอย่างไรเนาะมาดูกันนะจ๊ะในเด็กที่สองนะ การที่ไม่ได้เจอกันเนี่ย ไม่ได้เจอกันมาพักหนึ่งแล้วหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรการที่ไม่ได้เจอกันเนี่ย ไม่ได้เจอกันเลย หรือไม่ได้เจอกันมาพักหนึ่งหรือเมื่อวานเนี่ยยังไม่ได้เจอกันหรือวันนี้ไม่ได้เจอ <laughs> นะเขารู้สึกอย่างไรนะเรามาส่องความรู้สึกเขากันนะเจ๊ วูคิดมากเลยเก้าดาบนะ สอดเดทคิดมากเหมือนจะเป็นจะตายเลยคุณจริงๆไม่ได้เวอร์ไม่ได้เวอร์วางนะจ๊ะ นะคะ Queen of ครับ Three of Pentacles นะคะแล้วก็ Devil คิดถึงมากโอ้ยเครียด กลุ้มใจ เหมือนแบบขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะคะเจอ กันแต่ก็ แบบ นานแล้วอะไรเงี้ยอยากเจออะไรเงี้ยอยากพบอยากเจอนะคะ คนที่เขาหลงรัก ถ้าวันไหนไม่ได้เจอเนี่ยเหมือนแบบไม่ขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งมันเครียดมันคิดถึงอ่ะมันคิดถึง ไม่ได้เจอกันเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรเขารู้สึกคิดถึง อยากจะหาข้ออ้างที่เพื่อที่จะไม่ได้เจอเราอ่ะอยากจะได้แบบ ชื่นชมเราอ่ะเนาะจริงมันเครียดนะไม่ได้เจอเรามันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างจริงๆนะไม่ได้เวอร์ เขาเหมือนแบบโอ้ยจะเป็นจะตายแหละฟูมฟายเนี่ย ไม่ได้เจอเราค่ะเขาฟูมฟายจริงๆนะเนี่ยโอ้ยคิดมากนะคะ แบบโอ้ยมันเหมือนกับว่า โอ้ยเหมือนกับตัวเขา คล้ายๆกับว่า มัน มีความ ทุกข์ใจอ่ะ ว้าวเพราะว่าเขารักคุณมากนะ รักมากเนี่ยแต่เขาเองเขาก็แบบนิ่งอ่ะทำเป็นนิ่งอ่ะนะมันเหมือนตายทั้งเป็นเลยคุณว้าย10 ดาบ5ไม้คุณ King of Pentacles เนี่ยเหมือนคือว่าเขาเองเลือกที่จะนิ่งกับเราไงใช่ปะ เขาอะเลือกที่จะนิ่งกับเราไม่แสดงออกอะไร คือเจอเราแต่ตามแบบงานหรือออกอีเวนต์หรือว่ากิจกรรมต่างๆแบบแล้วก็แอบรักเราหลงรักเราแบบเงียบๆเนี่ยแล้วทีนี้ไม่ได้เจอเรามันเหมือนแบบ อุ้ยนอนตายไปเลยเนี่ย10 ดาบเนี่ยนะ5ไม้แบบโอ้ยมันไปไม่เป็นเลยเนี่ยมันเป็นทุกข์ตั้งแต่9ดาบยันเดดแล้วคุณ มันเป็นทุกข์แบบเป็นทุกข์มากคิดถึงมากอยากเจอแบบหลงรักอ่ะ เหมือนทั้งรักทั้งหลงเลยอ่ะแต่ว่า ไม่แสดงออกกับเราไงเราก็ไม่รู้เราก็เลยหายไปใช่ปะเขาก็เลยเหมือนแบบว่าผิดหวังอกหักรักคุณ นั่นแหละเขาหลงรักคุณแต่เขาไม่กล้าแสดงออกเขาไม่บอกอะไร ทีนี้พอเขาไม่ได้เจอเราหรือไม่ได้เจอเนี่ยก็คือแล้วแต่ตามสถานการณ์ของคุณเลยการที่ไม่ได้เจอกับคุณอาจจะเป็นนานแล้วหรืออาจจะเป็น หลายเดือนหลายสัปดาห์ หรืออาจจะเป็นว่าวานนี้อะไรเงี้ยนะ ในชาวเด็กที่สองเนี่ยแม่หมอ แบบ ตอบให้อย่างแน่นอนเลยว่าเขาทรมานมากโอ้ทรมานมากที่ไม่ได้เจอเรานะ เครียดซีเรียสคิดถึงคิดมากด้วยเนาะทีนี้ไม่พอใจเรามาฟังใจเขาอีกว่าการที่เขาไม่ได้เจอเราเนี่ยเขาคิดอย่างไรเขาเป็นอย่างไรบ้างเนาะมาดูฟังใจเขา นะจ๊ะ มาดูฟังใจเขา ว้าว ดูสิคุณ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้จนแบบทุกข์ทรมานมากน้ำตาไหลออกมาเลย คิดถึงคุณมากๆเลยนะ จริงๆนะ คุณคือยายแม่มดของเขา เขาเหมือนถูกสาปให้มารักคุณนะเนี่ยหยดน้ำหลงรักคุณมากๆ แล้วไม่ได้เจอแล้วมันเป็นทุกข์เพราะว่าหน้าที่ของเขาอ่ะภาระหน้าที่ของเขาแล้วเขาก็ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายแล้วเขาก็คิดถึงคุณ มากๆเลยทีเดียวเลยโลจนแบบเป็นทุกข์มากอ่ะจนน้ำตาไหลจนแบบ ร้องไห้ออกมาเลยนะแม่หมอบอกว่านะถ้าเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือน้ำตาซึมเลยแหละโอ้จริงเขาคิดถึงคุณมากเขาเหมือนแบบคุณเนี่ยใจจืดใจดำกับเขานะแบบไม่ยอมพบไม่ยอมเจอไม่ยอมพูดไม่ยอมคุยกับเขาเขาก็เลยร้องไห้แบบมันเจ็บปวดหัวใจมากนะคะทีนี้มาดูไพ่โชคชะตานะคะว่า <coughs> ความรู้สึกเขาที่มีต่อเรานะคะมีอะไรอีกนะจ๊ะ ว้าวฟินเวอร์นะคุณทำให้เขาเป็นทุกข์เป็นร้อนได้เป็นเดือดเป็นร้อนเลยเนาะ มาดูซิว่าความในใจของเขามีอะไรอีก take action เขาคิดที่จะ take action กับคุณนะคะเครียดจนนอนไม่หลับนี่ไงคุณโอ้โหเขาเครียดมากเลยในการที่ไม่เจอคุณอะแล้วเขานอนไม่หลับเลยโอ้สะดุ้งตื่นแบบก้าวดาบอะพับใบไพ่ใบอะไร <laughs> ไพ่ใบแรกอะก้าวดาบอะคุณเนี่ยเครียดจนนอนไม่หลับจริงๆนะเขานอนไม่หลับเขาเครียดมาก เนี่ยเธอคือความสุขของฉันนะเขารักคุณมากๆนะแล้วก็เขาก็อยู่ในการตัดสินใจนะคะที่จะพิชิตใจเธอให้ได้ว้าวคุณรอไปเลยรอสวยๆหล่อๆไปเลยนะจ๊ะไม่ต้องสนไม่ต้องแคร์ใครแล้วนะจ๊ะเขาจะต้อง take action กับเราอย่างแน่นอนค่ะดีใจด้วยนะคะฟินเวอร์นะคะทีนี้มาดูไพ่ Oracle นะคะจะมาบอกอะไรในความรู้สึกในความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะ <coughs> ไพ่ Oracle นะจ๊ะ จะมาบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้ Family เขาอยากสร้างครอบครัวสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณ Happy Suki เมื่อเขาได้คิดแบบนี้แล้วเขามีความสุขมากๆนะคุณ Fear แต่ว่าเขาก็กลัวนะคะ Loving man woman กลัวที่เขา รักคุณมากๆเขากลัวมากกลัวว่าคุณจะไม่ตอบรับรักเขานะคะ Fragmented energy เขากลัวว่าคุณเนี่ยจะไม่ตอบรับรักเขานะคะเขากลัวว่าคุณจะไม่รักเขาเขารักคุณมากนะคะเขาคิดถึงคุณมากแล้วเขาก็มีความสุขที่เขาได้วาดฝันนะคะแล้วสิ่งที่เขากลัวมากที่สุดกลัวการปฏิเสธของคุณนะคะทีนี้มาดูฟังอะไรนะ เทค อะไรนะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไพ่อะไรเนี่ย ไพ่อะไรเนี่ยตายแล้วโอ้ยคิดไม่ออก อ๋ออะไรเนี่ย Thinking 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 ไพ่แห่งความคิดตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ที่ไม่ได้เจอเรานะคะโอ้ยแม่หมอประสาทเสียนะคะโอ้ย พาลูกดวงเป็นประสาทไปด้วย <laughs> เป็นประสาทคนเดียวไม่พอใช่ไหม <laughs> เอาความประสาทมาให้ลูกดวงด้วยเอามาดูซิว่าเขาคิดอะไรอยู่นะตอนนี้นะคิดถึงข้อความของเธอเคยคุยกันนะเนาะหัวใจของเธอมีฉันอยู่ในนั้นหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมเขากลัวการปฏิเสธของคุณนะเขากลัวคุณปฏิเสธเขาไม่ว่าตัวจะอยู่แห่งหนใดแต่ใจของฉันอยู่กับเธอเสมอว้าวไม่อาจหลบสายตาจากการจ้องมองไม่อาจถอนใจได้เลยเนี่ยเขาหลงรักคุณรักมากๆด้วยละสินะ ทีนี้ถ้าเกิดเขาบอกคุณได้ส่งเมสเสจหาคุณได้หรือว่าเขาอยากมีอะไรบอกเล่าหรือถามคุณด้วยไพ่คุณนุ่นนะคะเขาอยากจะบอกอะไรเรานะจ๊ะ ด้วยไพ่คุณนุ่นนะจ๊ะ ว้าวฟินเวอร์ หัวใจไม่ว่างอ้าวแล้วกัน ฉันไม่มีแฟนเอา ไม่มีแฟนแล้วทำไมหัวใจไม่ว่างก็คิดถึงคุณไง ว้าวฟินเวอร์นะคะคุณไม่เคยแสดงออกเลยเนี่ยเห็นไหมเขาว่าก็กลัวคุณปฏิเสธเพราะว่าคุณนะไม่เคยแสดงออกเลยเธอน่ารักนะจ๊ะฉันอยากจูบคุณนะ อีกข้อความหนึ่งแหมฟินฟินวินรักเธอมากนะเข้าใจไหมเห็นไหมกองนี้นะคะ deck นี้นะคะเขารักคุณมากๆจริงๆเลยทีเดียวเชียวว้าวนะคะ ก็จบไปในสำหรับ deck ที่สองนะคะจ้อจ้อจ้อ blah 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 จ้อจ้อจ้อ blah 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 นะคะมาพบกับ deck ที่สามนะจ๊ะ deck ที่สาม ในหัวข้อเรื่องที่ว่าไม่ได้เจอกันเนี่ยเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับเรานะ มาดูกันนะจ๊ะใน deck ที่สามนะ ไม่ได้เจอกันเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปีเป็นเดือนเป็นสัปดาห์หรือเป็นวันนะคะก็ไปปรับใช้ตามสถานการณ์ของคุณนะจ๊ะ ที่ไม่ได้เจอกันเนี่ย เขา คิดและรู้สึกอย่างไรในกับการที่ไม่ได้เจอกันเลยเนี่ยหรือไม่ได้เจอกันมาเมื่อวานนี้แหละ <laughs> นะคะ Page of Swords มีความสงสัย Queen of Wheel ก็คือ Queen เหรียญนั่นเอง มีความส่องมีความสงสัยมีความอยากรู้ว่าเราไปทำอะไร The World เราไปไหนเราไปทำอะไรมีความอยากรู้อยากสงสัยนะคะ Three of Cups คุณไปกับใคร นะคะ Three of Swords แล้วก็ปวดหัวใจนะคะเขารู้สึกเจ็บปวดหัวใจมากๆเขาเข้าไปส่องคุณคุณไม่ no สน no care เขาคุณไม่ได้สนเขาเลยคุณไปกับเพื่อนฝูงคุณไปมีความสุขคุณแชร์ story อย่างมีความสุขเลิศเลอ perfect ของคุณไปท่องเที่ยวตรงนู้นตรงนี้เขาแบบมาเข้ามาส่องคุณแล้วเขาก็แบบ โมโหอ่ะ ไปไหนกับใครเนี่ยไม่ชวนเราเลยอะไรประมาณนี้นะอยากไปด้วยจังอยากไปด้วยเธอเธอไม่เคยสนฉันเลยเธอ no สน no care ฉันมากรู้สึกปวดใจมากๆเลยกับการที่เธอไม่ได้สนใจเขาอะอะไรประมาณนี้นะคะเขาคิดแบบนี้นะเขาเข้ามาส่องคุณนะคุณชอบแชร์ story ลงแบบว่า ชิลๆอยู่กับคนนู้นคนนี้แล้วเขาก็สงสัยด้วยนะว่าใครเป็นคน ถ่ายภาพให้นะไปกับใครนะไปไหนนะอะไรเงี้ยนะคะเขามีความสงสัยนะคะแล้วก็เจ็บปวดหัวใจ เจ็บปวดมากนะคะ Ten of Swords มีความผิดหวังมีความเจ็บปวดหัวใจมีความ ผิดหวังอกหักรักคุดมีความเจ็บปวดนะคะThe Hierophant The Hierophant นะคะแต่ที่สิ่งที่เขาแสดงได้ก็คือต้อง เก็บความรู้สึกเก็บอาการนะคะ Ten of Wheel 10 เหรียญนะคะก็คือNine of Wands 9 ไม้แล้วก็ Three of Wheel 3 เหรียญ คือเขาเข้าไปส่องแล้วเหมือนกับว่าคุณอยู่กับครอบครัวของคุณ คุณอยู่กับคนอื่นที่ไม่ใช่เขาที่ไม่มีเขานะคะอยู่ในความเป็นอยู่ของคุณในความเป็นตัวตนของคุณซึ่งเขาแอบส่องแอบมองแล้วเขามีความรู้สึกแบบ เจ็บปวดที่เขาไม่สามารถที่จะ take action และเข้าไปอยู่ในชีวิตของคุณได้ นะคะแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะดึงคุณเข้าไปอยู่ในชีวิตของเขาได้เพราะว่าของเขาเนี่ยมีภาระหน้าที่นะคะมีภาระมีอะไรที่จะต้อง รับผิดชอบค่อนข้างสูงก็เลยไม่สามารถที่จะแสดงออกในความรักแล้วก็ความรู้สึกความปฏิปต่อความสัมพันธ์ให้เป็นแบบเรื่องของความรักได้แต่เขาอะรู้สึกแบบ ที่ไม่ได้เจอกันเนี่ยรู้สึก เจ็บมากๆเพราะว่าเขาอยากจะเจอกับคุณเขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับคุณ นะคะอยากมีคุณอยู่ข้างกายแต่มันทำไม่ได้เขาก็เลยรู้สึกเจ็บปวดก็คือตอบคำถามตาม topic ว่าเมื่อไม่ได้เจอกันเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรเขารู้สึกเจ็บปวดทรมานนะคะว้าวน่าสงสารเขา นะจ๊ะ ทีนี้มาดูฟังใจเขาอีกซิเขาเจ็บปวดทรมานไปถึงไหน <laughs> นะคะมาดูซิว่าเขาจะเจ็บปวดทรมานถึงไหนเนี่ยฟังใจเนาะ ว่าจะให้ฟังใจพักผ่อนก็ไม่ได้เนาะ ขาดฟังใจไม่ได้ ว้าว ที่เขาเจ็บปวดมากที่สุดเพราะว่าเขารักคุณนะคะ แล้วเขาไม่สามารถ take action ได้ จักรยานสีแดงเขาอยากจะ take action มากๆเลยนะชีวิตลิขิตเองเขาเพียงแต่รอเวลาที่เหมาะสมนะชีวิตนี้สั้นจะตายเขาอยาก take action แล้วเขาก็เจ็บปวดหัวใจมากที่เขา take action ไม่ได้นั่นเองนะคะเขารักคุณมากๆเลยแต่เขาทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้มัน โอ้ยหัวใจโทรมๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> เจ็บปวดแทนเขาอะ <laughs> สงสารเขาอะคุณนะคะไพ่โชคชะตานะคะ จะมาบอกความรู้สึกของเขานะคะ เมื่อไม่ได้เจอเรานะเจ๊ เขารู้สึกเจ็บปวดมากๆโดนบีบหัวใจเลือดทะลักมาเลยนะจ๊ะโอ้ยน่าสงสารจุง นะจ๊ะอ่ะมาดูสิ ว่าความในใจของเขา การเปลี่ยนแปลงนะคะ ยังไม่หายไปไหน เหนื่อยจัง รอคอยอยู่นิ่งๆ แล้วก็โชคชะตาโอ้ คือเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย เขาทำอะไรไม่ได้ เขาก็ได้แต่รอคอยโชคชะตา รอคอยอยู่นิ่งๆ แล้วเขาก็เหนื่อยเจ็บปวดหัวใจมาก แล้วเขาก็ไม่ไปไหนนะ การเปลี่ยนแปลงของเขาก็คือ เขาไม่ take action แล้ว เขาจะรอคอยอยู่นิ่งๆนะคะ รอคอยโชคชะตาจะนำพาคุณไปสู่เขานั่นเอง แง่แง่แง่นะคะ สงสารเขามาดูไพ่ Oracle นะคะ จะมาบอกความรู้สึก จะมาบอก ถึงความสัมพันธ์นี้ว่าเป็นอย่างไรนะคะ Decrease ความสัมพันธ์นี้มันเริ่มลดน้อยลงน้อยลงน้อยลง Treasure ความสัมพันธ์นี้ได้สอนอะไรเขาหลายอย่างหลายเรื่อง Conflict เขาเจ็บปวดหัวใจแล้วก็มีความขัดแย้งหัวใจมากๆ รักจากเขาหาหนทางไม่เจอ แต่คุณกับเขาเป็น True Love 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 ขึ้นมาสองใบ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 คุณคือเนื้อคู่กัน แต่เพียงจะต้องรอเวลาเท่านั้นเองนะจ๊ะ คุณก็รอไปสวยๆสวยๆแล้วเขาก็รอนะ เออเขาก็รอคอยอยู่นิ่งๆนี่ไงรอคอยโชคชะตา เขาเชื่อนะว่าคุณคือ รักแท้ของเขาคุณคือเนื้อคู่ของเขานะคะ ก็เพียงแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาเท่านั้นเองเราก็รอเขาก็รอต่างคนต่างรอนะจ๊ะ รอรอรอนะคะ <coughs> ทีนี้มาดู thinking นะ ว่าการที่ไม่ได้เจอเราเนะ่ะเขาคิดอย่างไรอีกนะคะ thinking นะเขาคิดอย่างไรนะ ในความคิดของเขานะจ๊ะ อือหือนะ อ่ะมาดูกัน หัวใจเราตรงกันอยู่ไหมอ่ะนะจ๊ะ อือหือเพราะมีเธอจึงมีวันนี้วันที่ดี ในทุกๆวันเขาเอาคุณเป็นกำลังใจนะเขาอยู่ได้ทุกวันนี้เนาะจากที่เคยรักเคยคิดถึงกันตอนนี้ห่างกันเธอยังเหมือนเดิมไหมนะจ๊ะเนี่ยมันห่างกันไปนะไม่ได้เจอกันนะ รักเท่าฟ้าไม่เคยรักใครขนาดนี้เลย คุณดูสิ นะนี่คือความคิดของเขานะโอ้เขาคิดอย่างนี้จริงๆนะโอ้ยเขารักคุณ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 ถ้าเกิดเราบอกเขาบอกเราได้นะคะดูไพ่คุณนุ่นนะเขาบอกเราได้เขาถามเราได้เขาคุยกับเราได้นะไพ่คุณนุ่นนะเขาจะคุยว่าอะไร มาให้คุณไพ่คุณนุ่นมาเป็นคำตอบนะจ๊ะ อย่าคิดมากว้าย ฉันอยากดูแลคุณนะแต่คุณอย่าคิดมากนะ แต่ตอนนี้ฉันยังเลือกเธอไม่ได้นะภาระหน้าที่มีเยอะนะคะเธอคือความรักคือความสุขของฉันนะรักแท้ รักแท้ออก3ใบเลยคุณนี่รักแท้ true love แล้วก็รักคือรักแท้ออก3ใบคือเขารักคุณแท้ๆนะคะอู้แล้วก็ส่องอยู่นะตั้งแต่ใบแรกเลยคือเขาส่องคุณอ่ะเขาส่องคุณแล้วเขาก็เจ็บปวดหัวใจมากคือในนั้นนะไม่มีเขาแล้วคุณก็ no สน no care เขาแต่เขาก็ยังรักคุณนะคะแล้วคุณก็คือรักแท้ของกันและกัน3ใบเลยนะคะก็จบไปใน deck ที่3จ้อจ้อจ้อบลา บลาบลา